ทุกคนครับ patch ล่าสุด Skud เนี่ยถูกปรับให้เก่งขึ้นในบางจุดและกากลงในบางจุดนะครับเพราะงั้นบอกเลยว่ารูนไอเทมพลังแฝงเปลี่ยนทั้งหมดนะครับวิธีการเล่นการฟาร์มการเดินเกมจะเป็นแบบไหนและรูนไอเทมพลังแฝงแบบใหม่จะเป็นยังไงคลิปนี้มีคำตอบเดี๋ยวพาทุกคนไปดูพร้อมๆกันเลยครับก่อนอื่นต้องขอกราบสวัสดีคนดูทุกคนด้วยนะครับผมเจฮะและวันนี้ครับพาทุกคนมาอยู่กันกับ Skud ใน patch ล่าสุดที่ปรับมาเก่งขึ้นในบางจุดและอ่อนลงในบางจุดแต่อย่างแรกขอพาทุกคนมาเมาส์กันก่อนเลยดีกว่านะครับคิดเห็นยังไงอย่าลืมคอมเมนต์มานะคือต้องบอกนี้ Skud ก่อนหน้านี้มันปรับมาแล้วครับแล้วมันปรับให้สกิล2เวลาเรากำหมัดแบบวันพานเต็มต่อยหน้าเนี่ยให้ต่อยเป็นกายภาพตุ้มแล้วคนก็เลยด่ากันว่ารวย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 นะครับคือ Skud แก้สจวตไม่ได้ดิถ้าปรับนั้น GM ก็เลยโอเคเข้าใจแล้วก็ปรับอีกแบบซึ่งปรับอีกแบบก็ต้องบอกว่าก็ดีขึ้นในบางจุดนะครับแล้วอ่อนลงในบางจุดอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันเลยดีกว่าครับว่าดีตรงไหนอ่อนตรงไหนอย่างแรกต้องบอกก่อนไอ้หน้าเมื่อกี้นะครับที่มันปรับมาเนี่ยคือ Skud นะครับต่อยปกติ passive ของมันนะครับเวลาต่อยปกติถ้า Skud เลือดเยอะกว่าศัตรู Skud จะต่อยเป็น damage เวทแซมออกมาก็ยังเหมือนเดิมก็เป็น damage เวทแซมออกมาเหมือนเดิมนะฮะแต่ว่ามันจะไปบวกพลังโจมตีกายภาพแทนเมื่อก่อนเนี่ยมันจะบวกเป็น AP ก็คือเป็น damage เวท patch นี้จะบวกเป็น AD ก็คือ damage กายภาพครับคือถ้าเราออกของกายภาพ damage เวทของเราจะแรงขึ้นประมาณนี้นะครับสกิล2ก็เหมือนกันครับเวลาเรากำหมัดชาร์จไปแล้วก็ต่อย one punch ไปหนึ่งทีเนี่ยต่อยตุ้มไปหนึ่งทีเนี่ยนะครับเมื่อก่อนเนี่ยมันจะแรงตาม AP หรือพลังเวทครับแต่ patch นี้มันจะแรงตาม AD หรือพลังกายภาพให้ผมสรุปสั้นๆเลยนะครับในตอนนี้ครับ Skud เวลาชาร์จหมัดแล้วต่อยในช่วงต้นเกมเราอาจจะเห็นว่าสเกลมันดูเบาลงจาก AP ไป AD แต่มันแรงขึ้นครับในตอนต้นเกมการต่อยหน้าของ Skud อ่ะเดี๋ยวผมไปต่อยหน้าให้ดูนะครับในตอนต้นเกมครับการต่อยหน้าชาร์จและต่อยของ Skud จะแรงขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเลยถ้าเราไปเล่นในเกมแล้วเราแบบเล่น Skud มาบ้างนะครับจะรู้ว่ามันต่อยแรงขึ้นแต่ครับด้วยความที่ปรับมาแบบเนี้ยคือบังคับให้ Skud ออกแค่ของกายภาพ ของกายภาพและของแท้งนะฮะเพราะเอาง่ายๆต้องบอกนี้ก่อนว่าตัวละครของ Skud นะครับไอ้ passive ของมันเนี่ยแรงขึ้นตาม max HP เลือดนะครับแล้วก็แรงขึ้นตามกายภาพสกิล2เหมือนกันเพราะงั้นเนี่ยการที่เราจะเล่นเป็น Skud ตามสายปกติหรือว่าสายที่ผ่านมาคือเมื่อก่อนครับ Skud จะออกของเวทแซมๆนะในบางคนจะออกช่วยแฮนเดอร์จะออกในส่วนของ Soaring Aura หรือจะออกในส่วนของ Mage Robe patch นี้ครับการโจมตีที่พลังเวทจะแรงขึ้นจะมาจากแค่ในส่วนของเลือดและการโจมตีกายภาพจะไม่มาในส่วนของเวทอีกต่อไปแล้วนะฮะเพราะงั้นในส่วนของไอ้ผ้าคลุมที่ออกกันในแพทแล้วเนี่ยมันอาจจะออกไม่ได้แล้วครับสำหรับใครที่ไม่เห็นภาพเดี๋ยวผมทำให้ดูก็ได้ครับสมมุติว่าตอนนี้นะครับ Skud ของผมครับต่อยไปที่ damage 700นะฮะแต่ผมเนี่ยอยากจะแบบเฮ้ยเราโจมตีเป็นเวทดิถ้าเราออกของเวทมันก็ต้องแรงขึ้นใช่ไหมครับพี่อ่ะกูออกมงกุฎแล้วนะมงกุฎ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 สัก6อันเลยหรือไม่ใช่มงกุฎคือถ้าผมไปออกเป็นในส่วนของ Holy of Holy มันจะแรงขึ้นเพราะมันเอ้ยมันไม่แรงขึ้นแล้วนี่หว่าเพราะมันไม่มีเลือดโอเคงั้นออกอันนี้700ใช่ไหมมัน700นะครับมันโจมตี700อ่ะเดี๋ยวผมลองใส่อันนี้ไปแล้วตีนะครับปุ๊บ ทำไมมันเบาลงวะ ก็ประมาณนี้ครับ มันคล้ายๆกับแวนตอนที่แบบ enjoy ครับผมอ่ะ มันปรับคล้ายๆกับแวนตอนนั้นคือที่แบบแวนออกของกายภาพก็ตีกายภาพแรง แต่ว่าถ้าออกของเวท damage ของ skill ก็จะแรงขึ้น ตอนนี้ Skud ก็เป็นอารมณ์นั้นแหละครับ คือออกของเวทสเกลก็ไม่แรงขึ้น เราต้องออกของกายภาพครับสเกลถึงจะแรงขึ้นอ่ะอันนี้ตี600ใช่ไหมครับ แต่ถ้าผมไปออกดาบแดงดูครับ ถ้าผมไปออกดาบแดงดูที่มีแค่พลังโจมตี โดดๆเด้งๆเลยนะครับ ดาบแดงอ่ะแล้วก็ให้เลือดเต็มด้วยจะได้ไม่ติดกับสถานะ50%นะครับนี่ครับต่อยที1,300เห็นปะเขาเนี่ยใน notepad เขาบอกไว้ว่าการปรับครั้งนี้จะทำให้ตัวละครของ Skud ของเราเนี่ยนะครับสามารถกลับมาออก Oni Arm ได้ออก Diminish ได้หรือว่าออกดาบแดงได้ ซึ่งตรงนี้ เอาจริงๆนะ คืออย่างที่บอกแหละไอ้ Skud อ่ะมันตีแรงพลังชีวิตนะครับ เพราะงั้นถ้าเราออกเป็นในส่วนของของแท้งนะครับ ออกเป็นในส่วนของของแท้งงูงูงี้งี้ตามปกติเนี่ย มันก็มี damage เพิ่มขึ้นมาอยู่ครับ การที่จะไปออกดาบแดงอะไรแบบนี้ผมว่ามันก็ดูค่อนข้างที่จะไร้สาระประมาณหนึ่งเลยสำหรับผมนะสำหรับคนอื่นผมไม่รู้เหมือนกันแต่เนี่ย เราออกของแท้งเราก็ตีประมาณ1,000กว่าเราแบบได้เลือดได้ความอึดอะไรแบบเนี้ยนะครับ มันก็ดูแบบไม่ได้แย่นะครับ ดูไม่ได้แย่แต่อยากจะให้ทุกคนเข้าใจกันตรงกันตรงนี้เลยนะครับ ว่า patch ล่าสุดครับ ถ้าคุณจะเล่น Skud คุณออกของกายภาพได้เพิ่ม damage เวท แต่ออกของเวทไม่ได้บวก damage เวทแล้วนะครับ อย่าเข้าใจผิดนะครับ ไม่ใช่แบบไปเห็น Skud ยังออกในส่วนของไอเทมแบบ Mage Robe อะไรแบบนี้ซึ่งต้องบอกว่า patch ที่แล้วอะ Mage Robe โคตรดีเลยกับ Skud บวกพลังเวท บวกพลังชีวิต skill ติดตัว ถ้ามีพลังโบนัสพลังชีวิตเยอะ จะได้พลังเวทเพิ่มขึ้นมาอีก ก็คือจะแรงขึ้นไปเรื่อยๆอะนะครับ แล้วก็มีในส่วนของเจาะเวทด้วย ซึ่งถ้าถามว่า patch นี้ Skud ออกอะไรที่เกี่ยวกับเวทได้บ้าง ก็ต้องบอกว่ามีไม่เยอะครับ ถ้าเกี่ยวกับเวทจริงๆ คือรองเท้าเจาะเวท <laughs> เกี่ยวเวทจริงๆ คือรองเท้าเจาะเวท เพราะรองเท้าเจาะเวทไม่ได้บวก status อื่นเลยนอกจากเจาะเวท ก็จะทำให้ damage ของ Skud เนี่ยแรงขึ้นครับเดี๋ยวใครไม่เห็นภาพหรือแบบคิดว่าเอ้ยพี่โมอีกแล้วโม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 เดี๋ยวผมต่อยให้ดูนะครับ อันนี้ผมต่อยปุ๊บ818 888 ใช่ปะแต่ว่าถ้ามีรองเท้าเจาะเวทครับ เราก็จะได้เจาะเกาะเวทมา100หน่วยนะครับเอ้าไอ้เชี่ยไอ้นี่ไม่น่าจะมีเกาะเวทว่ะต้องต่อยคน <laughs> ต้องต่อยคน เอาง่ายๆว่า ถ้าต่อยคนนะครับรองเท้าเจาะเวทมันก็ยังช่วย แต่ว่ามันก็ไม่ได้จำเป็นให้ออกขนาดนั้น ซึ่งสรุปข้อดีข้อเสียกันก่อนเลย ข้อดีของ Skud ใน patch นี้ก็คือ ตอนต้นเกมแรงขึ้นครับ ส่วนข้อเสียก็คือตอน late game ครับ จะตีใครไม่ได้เข้าแรงเท่าในอดีตชาติของมันแล้ว เพราะอดีตชาติของมันเนี่ย ไม่ว่าจะเป็น Soaring Aura ที่ช่วยเจาะเกราะ หรือว่าจะเป็นในส่วนของ Mage Robe ที่ช่วยเจาะเกราะเพิ่มพลังชีวิต ไอ้พวกเนี้ยมันให้แค่ status เลือดและเจาะเวทเท่านั้น พลังเวทจะไม่มีผลอะไรกับ Skud อีกแล้วนะครับ เพราะงั้นถ้าใครจะเล่นก็ดูดีๆ เลือกออกของดีๆครับ ไม่งั้นคุณจะ ลำบากคือตอนต้นเกมคุณจะเก่งขึ้นแหละ แต่ตอนกลางเกม late game ที่คุณมาออกของเวทอะไรพวกนี้แล้วคุณจะอ่อนลงนะครับ ในส่วนของเซตไอเทม Skud ที่ผมออกเนี่ย ผมจะออกเป็นแบบนี้ในช่วงต้นเกมนะครับ ก็คือรองเท้าตีเร็วครับ เอามาเคลียร์ creep เคลียร์คน ตีแล้วตีเร็วขึ้นก็เคลียร์ creep เร็วขึ้นก็ซัดได้แรงขึ้นทำ damage ได้แรงขึ้นแล้วก็แบบมีดูดเลือดอะไรอย่างนี้ด้วย และในตอนกลางเกม late game ก็จะเปลี่ยนเป็นรองเท้าเกราะรองเท้ากันซีซีอะไรแบบนี้ตามสถานการณ์นะครับ แล้วก็ไอเทมหากิน Skud ครับ Mantle of Ra เกราะไฟครับบวกพลังชีวิตทำให้ Skud ตีแรงขึ้นนะครับฟื้นฟูพลังชีวิตบวกเกราะนะยืนเลนชนเลนแข็งๆโหดๆเลย แล้วก็มีในส่วนของ Incantation ครับไอ้นี่เนี่ยของดีเลยครับของดีเฮียเก็บไว้เถอะนะครับความเสียหายเวทเท่ากับ 2%ของ HP สูงสุดแก่ศัตรูรอบๆ Skud เป็นตัวละครที่เลือดเยอะที่สุดในเกม ROV ครับมันมี passive ที่ถ้าเราออกของเลือดมันจะเพิ่ม max เลือดขึ้นไปก็จะทำให้แบบเลือดโคตรเยอะเลย เพราะงั้นออก Mantle of Ra เผาคุ้มแน่นอนครับ ยังไงก็ควรจะมีนะ แล้วก็ต่อมาก็จะเป็นในส่วน Gaia Standard เอามากันเวทแล้วก็เวลาโดนโจมตีก็จะได้เลือดเด้งมากขึ้นนะครับไม่ต้องกลับบ้านบ่อย แล้วก็วิ่งเร็วกันเวทนะครับแล้วก็มีพลังชีวิตมากขึ้นด้วย ก็เป็นไอเทมที่ดีครับ แล้วก็ไอ้2ชิ้นเนี้ยผมเอามาลอง Diminish เพราะว่าเขาบอกว่าไอเทมเวทไม่ได้แล้วเราก็ออกสกิลกายภาพแทนนะครับกายภาพก็คือบวกพลังกายภาพ100ลด cooldown 10%แล้วก็มีบวกพลังชีวิตมาแซมๆเวลาตีไปก็ลดความเสียหายแล้วก็ slow ศัตรูอะไรแบบนี้ก็ดีเหมือนกัน แล้วก็อีกชิ้นหนึ่งชิ้นนี้ผมว่าก็ดีนะเอามาแทน Mage Robe นะครับก็คือบวกพลังโจมตี 60 ครับความเร็วในการโจมตี 30 เข้า Skud หมดเลย แล้วก็มีพลังชีวิตอีก 900 นะครับทำให้ Skud เนี่ย ตีแรงขึ้นด้วยแล้วก็อึดขึ้นด้วย แล้วก็มีสกิลติดตัวอีก2สกิลครับคือตีปกติหรือใช้สกิลโดนศัตรูก็ slow ศัตรูอีกก็จะเป็นแบบ พลังแฝงเอามาเป็น slow นะครับไอเทม Frost Hammer slow แล้วก็ Diminish ใช้สกิลโดนศัตรูก็ slow ก็จะแบบไล่ต่อยหน้าศัตรูรัวๆยัดปัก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 เลยนะครับเป็นนักมวยเลย แล้วก็สกิลติดตัวก็หลังจากใช้สกิลโจมตีปกติก็จะแรงขึ้น ก็เวลา one punch ไปเนี่ยก็จะแรงขึ้นครับ แล้วก็ชิ้นสุดท้ายครับออกมาเพิ่มทั้ง damage และเพิ่มทั้งเลือด หลายคนไหน damage พี่มึงมั่วอีกแล้วอย่าลืมครับ Skud บวก damage ตาม max HP 7%บวกไอ้นี่ไป 2,000 พลังชีวิตนะครับแล้วมีลด cooldown 10%เวลาไม่ได้ fight ก็เลือดเด้งและที่สำคัญ passive ของ Skud ก็จะช่วยเพิ่มให้ Amulet of Longevity มี max เลือดที่เยอะกว่าเดิมไปก็จะทำให้เราเนี่ยทั้งอึดทั้งแรงนะครับก็เป็นไอเทมที่ผมมองว่าค่อนข้างที่จะโอเคใน patch นี้สำหรับผมนะไอเทมที่โอเคใน patch นี้ก็คือ 4 ชิ้นแรกครับ 1 2 3 4 ไอเทมชิ้นที่ 5 ชิ้นที่ 6เนี่ยออกตามสถานการณ์เราจะออกเป็น เปลี่ยนเป็นอย่างอื่นก็ได้จะเป็นเกราะสะท้อนนะครับจะเป็น Rock Shield แทน Diminish ก็ได้จะเป็นในส่วนของทรอยจะเป็นอะไรเนี่ยแล้วแต่เกมแล้วแต่สถานการณ์เลยนะครับไปเลือกสรรปันส่วนกันเองครับพลังแฝงเอาวิ่งบนน้ำเอาเลือดเยอะมานะครับจะได้แบบมี damage ขึ้นเลือดเยอะขึ้นแล้วก็ยังเหมือนเดิมครับ พุ่งเข้าไปต่อยติดผีเสื้อศัตรูติด slow ไล่ต่อยซัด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 ก็จะดีขึ้น แล้วก็เป็นในส่วนของเร่ง damage เร่ง damage นะครับในส่วนของ rune ยังเล่นเหมือนเดิม Golden Body นะครับ Spirit แล้วก็ Strength หลายคนอาจจะงงทำไมพี่ยังออก Strength อยู่ไหนบอกว่าเล่นเวทไม่ได้แล้ว อย่างที่บอกไป เราออกของเวท damage ไม่ได้แรงขึ้นแล้ว แต่ออกของกายภาพเราต่อยเวทแรงขึ้น และพลังเวทมันรวมอยู่กับการเจาะเวทครับ sustain ให้เจาะเวท เพราะงั้นไอ้ศัตรูมันบางกับเวทอยู่แล้ว การที่เรามี sustain เนี่ยนะครับเจาะเวทเพิ่มไปเนี่ยจะทำให้ต่อยศัตรูแรงขึ้นมากๆเลยในช่วงต้นเกม แล้วสเกลเราก็ up ขึ้นมา เพราะงั้นยืนชนต้นเกมเก่งๆ ผมว่า sustain ก็ยังดูดีอยู่ครับ Challenger Skill ครับจะเป็น Flicker ก็ได้ Execute ก็ได้อันนี้แล้วแต่นะครับว่าจะเลือกอะไรมานะ อาจจะอธิบายงงนิดนึงเพราะ Skud มันปรับมากวนตีนนะพูดตรงๆ <laughs> ขอโทษนะ ขอโทษนะผมว่า Skud มันปรับมากวนตีนนะโอเค เดี๋ยวต่อไปเนี่ยเข้าไปดูในเกมนะครับว่าผมเล่นยังไงเดินเกมยังไงแล้วรู้สึกว่ามันเก่งขึ้นหรือกากลงตรงไหนก็สามารถคอมเมนต์มาพูดคุยคอมเมนต์มาบอกกันได้นะครับงั้นก็ตามขอให้ทุกคนเนี่ยมีความสุขกับการรับชมคลิปนะครับไปดูในเกมกันเลยดีกว่าครับผม Try me I dare you ปรับมาใหม่ให้ Skud เข้า meta มากขึ้น อุ้ย มันต่อยแรงนะครับเนี่ย ชิบหายละ ถ้าต่อยไม่ตายก็รีบวิ่งดีกว่าฮะเขาก็ต่อยแรงของเขาอยู่นะเนี่ย ต้นเกมแบบสาวหมัดหนึ่งทีเนี่ยเจ็บอยู่นะ แต่ผมเห็น damage แล้วผมก็สนใจครับนะ <laughs> damage ไม่ได้ดูแย่เลยนะครับโอ้โอเค น่าจะชนะเลนไม่ยากนะแบบยืนในเลนต่อยแล้วไม่เจอฟอร์เรนเนี่ย damage เวทยังมีอยู่นะครับ ไอ้ที่เขาบอกว่าไม่มี damage เวทนั่นคือปรับก่อนหน้านะ อันนี้คือปรับล่าสุด ยังเป็น damage เวทอยู่ ปรับ First Blood ไป <laughs> แล้วไปแล้วโป๊ะแหมวันๆไม่เอาอะไรแล้วชีวิต last shot อย่างเดียวนะ อันนี้ในแข่งเขาออกรองเท้าตีเร็วกันบ้างนะครับ ต้องบอกออกกันบ้างไม่ได้ออกทุกคนนะโป๊ะเนี่ยเห็นไหม damage เวทยังอยู่นะครับ เหมือนเขาพยายามจะปรับให้มันดีขึ้นผมออกก่อไฟเล็กแล้วขึ้นสะท้อนเลยนะ มันถูกกว่าเออให้ก็ได้นะ ไม่ได้อยากได้ขนาดนั้นครับ เชอะสุดท้ายผมว่าก็ยังเป็นตัวที่ยืนเลนดีอยู่เดียโอ้ย วิ่งติดคือเดะคนจะ last shot เนาะจริงผมจะหยิบเซตที่เป็น flicker มานะ แต่กดแล้วมันไม่ยืนยันครับ ก็เลยได้เซตนี้มาแทน ตีผมเลื่อนไม่ลดเลย อย่างแข็ง แข็งปักคิริตูคุง โป๊ะ
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
อ้าวฮะ70 ดาวแล้วเนี่ย เราขอเล่นแบบตัวตุมๆก่อน ไม่ตีเลยเชื้อชีชา ไปละ
กำลังไปช่วย
กูน่าจะหันไปต่อยว่ะ เชื่อไม่เล่น Skud นานเกินติ่ม ผมว่าเดี๋ยวผมเปลี่ยนไอเทมนะเปลี่ยนเป็นรองเท้า อึดครับทีนี้ก็น่าจะยืนได้นานกว่าเดิมอีก ส่วน Skud มันไม่ต้องกลับบ้านบ่อยนะแค่แบบ เก็บ stack ตี creep ตายดูดเลือดอคติ Allain มากไม่ว่าจะ rank ไหน ผมเห็น Allain ผมก็ดีใจครับต้นเกมมันไม่เก่งอะ late game ค่อยว่ากันครับ โอเคเกาะไฟมาละ ดิมินิตก่อนนะผมว่าไอ้ค้อนตีเร็วผมเฉยๆ อุ้ยโคตร อู้ damage คนดูเห็น damage ได้ไหม เห็น damage ที่ทุบหน้าไฮยาเตะป่ะครับ แรงนะครับนะ ไอ้ที่ไม่หลอกเลยนั้นแรงนะพวก ถ้ามี flicker มองไปแล้วผมหยิบ spell ผิดมาแค่ละ โป๊ะครึ่งหลอด ปรับสเกลมาใหม่ อยู่2ถังอะถึงเต็มมา Skud อะอะไรไม่รู้ที่รู้แพนด้าตีไม่เข้าแน่นอนครับ 1,000,000%โอ้โหล้างด้วย แพนด้าตีไม่เข้าแน่นอนครับ 1,000,000% สวยงาม เจ็บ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 เร็วกว่านี้คิดตูด execute ไม่ถึง โอเคสวยครับ สงสัยต้องรอดาบวีกว่ะ ผมว่าถ้ามี flicker ผมทำได้เยอะแล้วเนี่ยแม่ง ยืนยัน spell มาแล้วนะแต่ spell ไม่เข้าตัว แย่จัด โอ้ สกัดสลัดสะบัดสะบัดสะบัดสวยครับ กล้ามโตนะ ปรับมาใหม่ ผมว่าถือว่าโอเคนะในมุมมองผมถือว่าโอเคนะไม่ได้เลวร้ายหรือว่ากากไก่ใส่สเก็ตเลยนะ เอาที่เล่นก็อุ๊ย มันทุบแรงนะเอาจริง ปรับมาใหม่ทุบค่อนข้างจะแรงครับแบบทุบโพะทุบโพะ ยืนเลนมันถ้าไม่เจอตัวแก้ โอ้โหเรียบร้อย ใครก็อยากเข้าไปตีนะหันไปมองเพื่อนไม่มีใครแล้ว <laughs> เอาจริงถ้ามีฟิกออกนี่กล้าเข้าเลยนะไม่มีฟิกว่ะ เข้าไปไฮยาเตะตบตายไม่เล่นเนี่ย หยิบสเกลหยิบ spell มาผิด ชีวิตเปลี่ยน 600เองว่ะโคตรเบาเลย ปิ้งปองขอโทษด้วยเราพลาดเองยืนไม่ไหวเนี่ยเกมนี้ไม่หยิบมารีวิวนี่ผมไม่หยิบมา <laughs> สกัดเจอไฮอาเตะ บ้ามีแต่คนบ้านะหยิบมาผมว่ามันแรงขึ้นนะครับ ในช่วงต้นเกมมันค่อนข้างที่จะเก่งนะ แต่เจอฮายาโดนรับจบจริง สงสัยถ้าจะรีวิว Skud ก็ต้องแบนฮายาไม่งั้นชีวิตอาจจะยากนิดนึงอะ ยิ่งไม่ได้เอา flicker มาด้วย คือถ้าเป็น flicker ผมเล่นเยอะกว่านี้ อันนี้ไม่มี flicker เล่นแบบ execute น่ารักงูงี้ แต่เดี๋ยวรอคอนกันครับ ไม่ควร first pick นะ Skud first pick ไปเหนื่อยฮะ แพนด้านี่ผมไม่กลัวเลยผมให้แบบเปิด skill จนหมดเลยผมค่อยสวนก็ได้ แต่ฮายานี่ skill แรกก็หมดหลอดเลยครับ เฮ้ยแพนด้าเปิดแล้วเว้ย เฮ้เกินเพื่อน โอ้ โอ้เชี่ย damage tank จำเป็นเนี่ยจะตายครับ Skud no กันเวท โดนลิงอิกลุงอิกเข้าไปน่าจะเจ็บอยู่ฮะ บอกเลยเซตนี้ต่อยแรงครับแรงขึ้นเพราะว่าไอ้ฟอร์แฮมมันแรง ต่อย slow ต่อย slow damage บวกเลือดนี่แหละไอเทมที่ GM น่าจะมองว่าอยากให้คนออกให้แล้วนะครับ <laughs> ต้องบอกว่าออกให้แล้วนะครับ เสียดายนิดๆ เอาสุดหล่อเข้ามาสุดหล่อสุดหล่อเข้ากูอยากจะทุบสุดหล่อมากเลย ที่มาคำว่ายืนโง่ๆก็โก้ได้ครับ แต่ขึ้นบ้านไม่ได้อยู่ดี ได้เวลา งานของ JOP ครับ แบกหามทุกป้อม
ป้อมศัตรูแตกหมดแล้ว super creep จะถูกปล่อยมายังเลนกลาง
ชิบหาย Allain มา อันลิโตะมา เวรกรรมแล้วกู ไม่รอดว่ะเจ๊ ไม่รอดว่ะ แล้ว Skud ต้องออกแท้งด้วยเหรอครับ Skud ต้องออกแท้งครับผมไปลองออกกายภาพมาแล้วโคตรกระจอกงอกง่อยเลยครับ ทำอะไรไม่ได้เลยครับ Skud ออกของกายภาพเนี่ยมันปรับมาให้ออกกายภาพใช่ไหมแต่ถ้าเราออกเป็นBroken Spear นะ Broken Spear ดาบแดงโอมิอาร์ม Diminish ดาบคิหรืออะไรแบบเนี้ยต่อยทีนึง damage เวทประมาณ 1,700 ครับตอน late game ถ้าต่อย tank ของ full นะแต่ถ้าออกแท้งล้วนแล้วต่อยแท้งจะ damage อยู่ที่ประมาณ 1,500 นะครับเวลาชาร์จหมัดแล้วต่อย เมื่อก่อน Skud มันมีจุดเด่นตรงที่ชาร์จหมัดต่อยแล้วหายเลยแต่ว่า patch นี้มันชาร์จหมัดต่อยแล้วไม่หาย เราหายเองครับ <laughs> เราอาจจะหายเองได้ หายไม่เอ่ยหายไม่เอ่ยหายไม่เอ่ย โอ้โห
Your tower has been destroyed.
โอเค
You have defeated an enemy.
Allain ทุบบ้านครับ ขอมาขอมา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 ดิมาดิมามามาเป็นไงมามันมานี่มานี่ มานี่มานี่มานี่เรียบร้อย Skud ปรับใหม่ เรียบร้อย เยอะได้เลย ผมว่ามันก็ คิดเห็นยังไงคอมเมนต์มานะครับคอมเมนต์มาคิดเห็นยังไงกับ Skud ปรับใหม่นะ ทำร้ายคนสูงวัย มีอะไรน่าสนใจบ้างครับก็ Skud เนี่ยครับปรับมาผมว่าก็ดีนะอันนี้70ดาวนะครับอันนี้ซูพีมนะครับ ก็ตบเป็นลูกอยู่ <laughs> ก็เก่งอยู่อยากได้ล็อกชิลใช้ก็อย่าอู้2ดาวด้วย Skud บวก2ดาวไม่ธรรมดาไม่ธรรมดาไม่ธรรมดา ดีขึ้น ก็อย่างที่รู้กันแหละครับ Skud เป็นตัวละครที่หยิบมาแก้ในบางสถานการณ์ซึ่งไม่ใช่สถานการณ์เกมนี้แต่ผมอยากรีวิวไง ก็เลยเอามา Skud ทุบ everything ดูจาก damage ก็ได้ครับเล่นมารับ damage 100,000 ทำ damage 80,000 เข้าร่วม fight 16 ครั้งก็ถือว่าไม่แย่ถ้ามี flicker ก็จะมีประโยชน์มากกว่านี้จังหวะที่พุ่งเข้าไปต่อยหน้าอีกทีมนะฮะก็น่าจะดีกว่านี้ครับ